ตอนนี้มีดราม่าหนึ่งเกี่ยวกับแดนเซอร์ของน้องลิซ่าที่ไปร่วมฉากร่วมอะไรเป็นคนไทยนี่แหละ ซึ่งประเด็นก็คือว่าแฟนคลับก็ เธอเป็นแดนเซอร์นะ แต่เธอเนี่ย ไปรีคอมเมนต์โพสต์กับคอมเมนต์ที่ ต่อว่าลิซ่า ต่อว่าประเทศไทยอะไรต่างๆว่าชาตินิยมตัวเนี่ยแล้วเขาก็บอกว่า อ๋อ ปกติก็คือรีไปเรื่อยค่ะ ไม่ได้อ่านไม่ได้อะไร ซึ่งแฟนคลับก็ Really มาดาม really แล้วล่าสุดมาตอบใน TikTok นะ มาตอบใน TikTok บอกว่า อ๋อ ดิฉันเองค่ะ ที่เป็นคนดราม่าใน X 100เต็ม100ตอนนี้ก็เปิดวาร์ปมันฉ่ำคุณนาไปดูแล้วกัน เห็นว่ายังไง มันได้เหรอคนแบบรีไปเรื่อยอะไรเงี้ย มันก็ได้เหรอมั้ง เออ แต่ว่าไม่อ่านเลยเราก็กดรีไปมันก็เลยแปลกๆ แต่ว่ามาเป็นชุดนะ ไม่ใช่ว่ามาเมนสองเมน ไม่ใช่มาโพสสองโพสมาเป็นชุดใหญ่ชุดอลังการ Happy Meal